What? เอย่งนี้่าครไบสมต่อที่ยังไงสมมติฮัลล์ฮัลังนี่นางเอกเขามานั่งก่อนนั่งปุ๊บนี่เข้ามาเสียบลัดดันไม่ดันไม่ไดดันเม่ได้นางเอกผมจะเล่นมวยปั้มว่ะจะยกออกด้วยอ่ะแนี้เหรอ่ด้เหรอไม่แล้วมันก็ไม่ล่มด้วยนะ ตอนนี้ต้องรำแล้วนะต้องรำแล้วนะต้องรำแล้วนะดีนี่ก็ทายวแล้วเธอเธอรำตรงไหนเธอรำตรงไหนนีผู้รับตัวเนักถ้าอยู่เงี้ยนางเอกอะไรวะเอาตัวนี้พูดก่อนเกียดมากเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนตอนนี้ได้กับทีมพี่ม้าไม่เหลือใครแล้วใช่ไหมไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นทีมพี่ม้ามีโอกาสที่จะตกนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสตอนนี้นะฮะทีมไหนชนะเนี่ยก็จะหลุดพ้นไปไม่เหลือใครในเด่นแล้วและในสุดท้ายแล้วนะครับจับตาดูดีๆนะครับพร้อมเลยครับ มไม่อก้ผมบอก<ม>ให้หยุดเองออเดี๋ยวเก้าอี้ดนตรีไม่ใช่หญิงบอนลน,นะหญนะิงบอลเตะ่ยไปก,ก่อนละเอาเอาใหม่อาอีกทีนึงอ่ามมลเซกผมรรามีสิวธิ์ไหมครับผม สู้อะไรกับบกโก้แกจะไปสู้แรงอะไรบ้าแกถอดใจแล้วแต่ปลายติ๊กนี่ก็ไม่รู้ว่ทีไหนโอเคท้งนี้จับตาดูให้ดีจะจะเลยนะถ้าพร้อมแล้วนัดชิมเดี๋ยวก็เปิดมันนะอใครเชียร์บุกโก้กิน่อยใครเชียร์ชมพู่กิน ไทำอะไรรุนแรงกับเขานะฮะไม่ทำอะไรรุนแรงค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วมิวสิกมาเลยฮะวุฒิเล็ก นั่งแล้วน oh, well, ั่งแล้วตาคุณรุมเก็บเงิหรือเปล่าตาคุณ้่กันวัีบดูเลยค่ะ แอบแกเอาเท้าเตะกระเด็นเลยก็มีอะไรอยังกล้าพูดอีกสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคุณจงพูดก็ผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยไม่โดนแน่เพราะฉะนั้นเหลือสองทีมทีมพี่แม่กับทีมพี่ม้าต้องส่งตัวแทนมาเล่นกันอีกรอบเพื่อจะหาผู้ที่แพ้แล้วก็จะต้องโดนกติกาแบบแสบสันที่สุดครับพี่ม้าส่งใครมี่เลยนี่ดูชายหล่อรึเปล่าพี่แม่ส่งใครไส้ตะเ่ียบใครโถ่คนจะไปนะ แล้วครับหมดแล้วครับทีมนต่อนี่แย่งกันเลยจะบอกว่านายจะต้องเป็นผู้ที่เสียสละเป็นอย่างสูงนะเพราะถ้าใครแพ้คนนั้นจะต้องไปถูกปลาใตกน้ำนะฮะใ่รู้ตัวป่ะเนี่ยรู้ตัวป่ะไม่ใช่มาหลอนนะเนี่ยไม่ใช่มาหลอนนะเนี่ย่งานนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนโอเคเอ้าเดี๋ยว สามเก้าสามก้าขอขอบคุณนาเดินนะคะเดินนะคะจะเดินนะโทษโทษนะไม่ทราบว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขายืนภูมิใจอะไรเขานักหนาไม่รู้อะเขายืนอย่างเงี้ยขกงเกมขนาดนางดีใจนั่งหงดงดีใจอะไรเอาไปภูมิใจมะสตาถูกตัดสินนะเกมนี้ครับจะพร้อมแล้วมิวสิกมาครับ ตกน้ำแทนเหรอสตองหรอส้สรุปนะฮะสรุปทีมที่แพ้คือทีมพี่ม้าตกน้ำ